ที่เที่ยวหนึ่งที่ผมไปมานะแล้วผม เอ่อเรียกว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบนั่งต้องมาเล่าอ่ะคืออันนี้ครับผมไปคาเฟ่ anime ธีมมา เนี่ยคืออันนี้ครับ City the Animation ใครดูบ้าง ผมรู้สึกว่าคนไทยไม่ค่อยดูกันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันหนึ่งมันคือลง Amazon Prime เนาะคนก็ไม่ค่อยใช้ใช้กันน้อยกว่า Netflix อยู่แล้วสองคือมันไม่ได้แบบว่าอาจมันอาจจะแบบ ไม่ได้หวือหวาทางสตอรี่หรือลายเส้นขนาดนั้นเพราะมันเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักไง แต่ถ้าใครเป็นแฟนนิจิโจสามัญขยันรั่วของ kyoto animation เนี่ยน่าจะ น่าจะสนใจกันอยู่แล้วเพราะว่านี่คืองานจากมังงะของคุณเคจิอาราอินะที่เป็นผู้เขียนเดียวกันนะ แล้วตอนนี้เนี่ย anime ชันก็ซีรีส์ฉายอยู่นะครับแล้วก็ ตอน อี พี ที่เจ็ดเนี่ยจะฉายวันเนี่ยแหละ คืนวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับก็รอดูต่อเหมือนเหมือนเดิมนะ มันเป็นการ์ตูนตลกที่บ้าบอคอแตกมาก แล้ว คาเฟ่นะคาเฟ่ของ Official เนี่ยเขาก็จัดคาเฟ่ที่ขายเมนูอาหาร ที่มันเข้าธีมกับ กับกับ anime ในเรื่องแบบมี อาหารที่บางอย่างที่มันมีสตอรี่สอดคล้องกับในใน anime เนี่ย เอ่อทำเป็นคาเฟ่มาแล้วก็เอ่อเปิดแค่สองที่ครับก็คือที่โตเกียวกับโอซาก้านะจนถึงประมาณต้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะก็เลยได้มีโอกาสผมก็เลยไป ผมเพิ่งไปมาวันที่เมื่อวันที่สิบสองนี้แล้วก็เลยอยากจะมาเล่ากันนะอ่ะเดี๋ยว ผมเปิดเว็บ Official เขาด้วยนะ นี่อันนี้ อ่ะ ผมเปิดเว็บ Official เขาก่อนนะครับแล้วก็อันนี้นี่คาเฟ่ The Animation Cafe นะครับ เอ่อ City The Animation Cafe Cafe อะไรพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะอ่ะเลื่อนๆลงมาก็จะมีแบบเนี่ยเออเป็นแบบเนี่ยเป็นเอ่อ ในโอกาสนะโอกาสที่ได้ฉายออกฉายเอ่อเป็นที่ระลึกนะก็เป็นแบบจัดธีมคาเฟ่ขึ้นมาที่โตเกียวและโอซาก้านะแล้วก็มีแบบ visual ที่แบบว่าของขายการตกแต่งร้านเป็นภาพ visual พิเศษนะแล้วก็ แล้วก็อา อาหารนะมีสินค้าแล้วก็อาหารที่เข้ากับธีมของเรื่องนี้ขายด้วยนะ เนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบมีสิ่งเหล่านี้นี่ นี่ ร้านเอ่อร้านของ เอ่อโยโชคุมาคาเบะนะ อังของแบบไออังคาเคะยากิโซบะก็คือมีกรอบ มีกรอบไอมีกรอบราดหน้านะของร้าน มาคาเบะนะแล้วก็ไทโจไทโจอิซุโมโนะก็คือแบบว่าเอ้ยเจ้าของร้านขอเหมือนเดิมนะซึ่งมันคือกราแตง เครื่องในวัว กราแตงเครื่องในวัวเว้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็อย่างอื่นๆก็จะมีเนี่ยอ่าเป็นเยลลี่เยลลี่รูปตุ๊กตาของพระเจ้านะแล้วก็มีมิมิเนโกะก็คือแบบเป็นเป็นแมวกระต่ายเป็นแบบสัตว์ประหลาดในเรื่องนะสัตว์แบบว่าเหมือนเหมือนแมวจรจัดแต่ว่ามันเป็นสัตว์บางอย่างที่อะไรสักอย่างนึงแล้วก็เป็นแบบพุดดิ้งพุดดิ้งนมนะ แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมีมามา มาคาเบฟลอตก็น่าจะเป็นของหวานอีกแบบนึงนะเนี่ยของกินเขาจะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยราวๆนี้เลย นะจริงๆเมนูมันเหมือนมันจะมีมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นแบบว่า มีแซนด์วิชแซนด์วิชคุณแซนด์วิชคุณตาเนี่ยซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็นมุกของ อี พี หก คือคือของกินที่มีอยู่ในในคาเฟ่รอบนี้เนี่ยเรียกว่าเอ่อ base จาก story ในซีรีส์เนี่ยถึงประมาณตอนที่หกพอดีอืมราวๆนั้นราวๆนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยหลายอย่างมีแบบเครื่องดื่มก็มีนะครับมีหลายอย่างเลยทีเดียวโอยาจิซัมเมอร์นะ ทาโนชิมุกิยะมุกิยะ night drink นะมีกาแฟของไอไอเก๊กหล่อในในในคลาสอะไรเงี้ยก็คือแบบมีตัวละครที่มันมาสอดคล้องกับตัวละครที่อยู่ในในเรื่องประมาณนั้นนะ นี่ มัตตคุคังเคไน โทริโนะเจลลี่ drink นะก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่แบบว่ากล่าวถึงไอ้นกไอ้นกที่อยู่ใน อี พี หนึ่งที่แบบว่า story ที่ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยก็อะไรประมาณนี้ก็คือมันเป็นเมนูที่มันสอดคล้องกับมุกในเรื่องนะ ซึ่งผมก็ไปมานะ ได้ไปมา เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาแล้วก็ไปไปกับคุณแมปเนี่ยแหละนะเพราะว่าคุณแมปก็ดูแล้วเขาก็ enjoy ด้วยเขาเลยเออมาด้วยมาด้วยนะครับประมาณนี้นี่ เนี่ยในร้านก็ก็ตกแต่งเนี่ยมีป้ายเป็นแบบภาพ visual ที่มันเข้ากับธีมนี้คุณเห็นป่ะตัวละครตัวเอกหลักสามตัวก็จะมีนากุโมะนิคุระแล้วก็วาโกะอิซุมิวาโกะนะแล้วก็เนี่ยในร้านก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้นี่ เนี่ย เนี่ยก็จะมีคือมันเอางี้ก่อนร้านเขาไม่ได้แบบว่าไปไปทำร้านมาเพื่อเป็นร้านของ City the Animation อย่างเดียวนะคือมันเป็นร้านแบบร้านคาเฟ่ที่สามารถไปจับธีมอะไรต่างๆได้อยู่แล้วอ่ะเป็นคาเฟ่ที่หมุนเวียนธีมเรื่อยๆหมดธีมนี้ก็อาจจะมีธีมอื่นมาอืม แล้วก็เขาก็ตกแต่งเฉพาะแค่ช่วงนี้อ่ะแค่แค่ช่วงเดือนนี้เดือนสองเดือนนี้เท่านั้นนะครับประมาณนี้เนี่ย เนี่ยแล้วก็เอ่อ จะมีป้ายไฟแบบนี้นี่ ให้ดูคร่าวๆว่า decoration ในร้านเขาจะเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ย ซึ่งก็โอเคดีครับบรรยากาศก็ก็น่านั่งดีนะอยู่ที่ของโอซาก้าเนี่ยอยู่ที่ที่ชินไซบาชิ เอ่อ ห้างหนึ่งที่ชินชินไซ ห้างหนึ่งที่ที่ชินไซบาชินะครับผมก็โอเคดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมลงรายละเอียดให้ดูนะ สิ่งที่ผมสั่งผมไปคุณกับคุณแมปเลยผมสั่งเราสั่งสิ่งนี้กันครับนี่อย่างแรกเลยนะที่ต้องสั่งเลยเนี่ย มันคือสิ่งนี้นี่ ไอ้เหี้ยอันนี้แค่สั่งมา คือแค่สั่งมาแล้วแบบมาพร้อมสิ่งนี้กูก็ขำแล้วอ่ะถูกป่ะ ใครดูเรื่องนี้นะคุณน่าจะจำได้ มันคือเมนูหมี่กรอบอันนี้ครับ นี่ แทรกภาพจาก anime มานิดหน่อยนี่ มันคือหมี่กรอบอันนี้นะ แล้ว แล้วก็จะแบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าเป็นซีน iconic มากๆของ อี พี แรกของซีรีส์ ที่ คุณพ่อครัวเจ้าของร้าน ได้กระทำการ ฟิว ฟิวเนี่ย ฟิวหมี่กรอบทั้งจานเนี่ย เด้งเข้ากระเป๋าใบหนึ่งไปซึ่งมันเหี้ยมากมันเป็นมุกที่เหี้ยมากแล้วก็มันเป็น sequence ของมุกที่มันบ้าบอคอแตก หลายๆอย่างเกิดขึ้นตรงนั้นมากนะ ซึ่งมุกที่เกิดขึ้นตรงนั้น มันก็เป็นซีนยาวๆซีนหนึ่งใน อี พี หนึ่งถูกไหม แล้วคุณนึกภาพว่าแบบโอ้ยอาหารนั้น มาให้เรากินแล้วตรงหน้านี้แล้ว มันก็ต้องกินถูกป่ะเออแล้วเนี่ยก็คือเราสมมติเราเราหมี่นั้นออกมาจากซอง กระดาษนั้นก็จะได้แบบเนี่ยมีกรอบอันนี้นะ เนี่ยแล้วเราก็ราดลงไป นะผมมีผมถ่ายเป็นคลิปมาแป๊บนึงนะ นี่ อ่านี่เป็นคลิปทั้งหมดนะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตข้ามมาตอนราดราดหน้านี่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 ราดหน้านี่ เนี่ย เนี่ยเหมือนในเรื่องว่ะใช่ป่ะเหมือนในเรื่องว่ะ ถูกป่ะอันนี้เนี่ยให้ดูเทียบกันเดี๋ยวนะ นี่ ใกล้เคียงว่ะถูกป่ะ นะ ทำแบบเดียวกันเลยเนี่ยในในเรื่องมันก็ราดเหมือนกันถูกป่ะ มันคือบะหมี่กรอบราดหน้านี่แหละเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้นะ เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยโอเคเว้ยเมนูนี้นะเมนูไอหมี่กรอบเนี่ยถือว่าใช้ได้ ก็แต่ว่าเป็นหมี่กรอบราดหน้าแบบ basic เลยเว้ย มันคือ basic เลยเว้ยเอางี้นะ หมี่กรอบนี้เนี่ย เอ่อถ้าไม่ติดว่าเขามีป้ายมาตั้งตรงนี้ให้อะไรอย่างงี้นะ ในไทยคุณไปสามารถคุณไปหาบะหมี่กรอบบะหมี่ราดหน้าบะหมี่กรอบราดหน้าเนี่ย ก็ก็ feeling ได้เหมือนกันอืมแต่แค่ว่า decoration ในร้านมันแบบเออเพลงในเรื่องมีเปิดอะไรเงี้ยมันก็ได้ feel อยู่ได้ feel อยู่นะคือ แล้วก็เลือกเลือกหมี่กรอบราดหน้าแล้วเป็นซีฟู้ดเออเป็นซีฟู้ดมีมีกุ้งมีอะไรเงี้ยอร่อย ก็อร่อยดีอร่อยสำหรับผมนะอร่อยดีใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีแล้วก็เมนูอีกอันนึงอันถัดไปที่ผมสั่งคืออันนี้ ต้องบอกว่าไม่สิต้องบอกว่าเราไปกันสองคนไปกับไปกับคุณแมปก็คือสั่งคนละคนละอย่างกันแหละนะแล้วก็เอามาแบ่งกัน ไทโชอิซึโมโนะ นี่เมนูนี้ เอ้ยไอเฮียขอเหมือนเดิมเนี่ย ในเรื่องนะอ่ะผมต้องบอก story ก่อนอันนี้อันนี้ขออภัยอาจจะต้อง spoil spoil ใน อี พี สามนิดนึงนะเออ แต่ว่าคุณไปดูเองในเรื่องแล้วคุณจะพบความบ้าบอคอแตกของ anime ชันมันอีกทีหนึ่งคืองี้ ตาลุงพ่อครัวคนนี้นะ ลุงมาคาเบะคนนี้ตาตะหนวดเนี่ย แกเป็นแกแกทำร้านอาหารอยู่ก็จริงแต่ว่าแบบนอกเวลานะแกก็จะไปกินเที่ยวนะ แกมีความฝันเว้ย มีความใฝ่ฝันว่าการที่เราไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ย แล้วสั่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมตลอดเนี่ย เหมือนเดิมสั่งสั่งซ้ำๆเนี่ย จนทางร้านเขาจำได้ ว่า เฮ้ยไอ้นี่แม่งใหม่ละ เออ แล้วก็แบบ คนที่ไปสั่งเนี่ยก็จะแบบว่าสมมติคุณไปสั่งกะเพราหมูกรอบนะคุณสั่งกะเพราหมูกรอบร้านเดิมเรื่อยๆเจอหน้ามาปุ๊บกะเพราหมูกรอบกับไอ้เจอไปนั่งอีกกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบจนกระทั่งแบบป้าเจ้าของร้านแม่งจำได้เดินไปถึงปุ๊บ ป้าก็บอกโอ้ยกะเพราหมูกรอบเหมือนเดิมนะหนูอ่าเดี๋ยวป้าทำให้อะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นถูกไหม ซึ่งลุงมาคาเบะเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นแม่งเท่มากกับการเดินเข้าร้านไปแล้วบอกว่า เสี่ยครับเฮียครับเอาเหมือนเดิม เฮ้ยเอาเหมือนเดิมขอเหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องพูดเมนูมันคือความเท่และเป็นแบบความใฝ่ฝันของเขามากนะ แล้วเขาก็พบกับร้านอาหารริมทางร้านหนึ่ง นะ สตอรี่นะสตอรี่เขาพบร้านอาหารริมทางร้านหนึ่ง ก็เลยเข้าไปเว้ย เออ เข้าไปนั่ง มีอะไรกินบ้าง สิ่ง สิ่งนั้นก็คือพ่อครัวเจ้าของร้านยื่นใบเมนูมาให้ และนี่คือหน้าตาใบเมนูนั้นครับ นี่ คืออะไร คืออ่านไม่ออก เมนูคือเหี้ยอะไรไม่รู้เขียนเหี้ยอะไรมาเนี่ยอ่านไม่ออก เออเมนูที่แบบว่าลายมือแบบระดับ ปะหนึ่ง ปะหนึ่งอะไรนะปะหนึ่งลายมือวิชาแพทย์อ่ะเอออย่างนั้นอ่ะ อ่านไม่ออกเว้ย ไอ้เชี่ยลุงก็แบบว่า ลุงโหนดก็แบบไอ้ชิบหายละยื่นเมนูมาแล้วแบบอ่านไม่ออกเฮ้ยแต่เรา เราแบบเรามาแบบเอ้ยกูเป็นกูเป็นลุงกูเท่อย่างนี้จะไปบอกร้านค้าว่าแบบเอ้ยผมอ่านไม่ออกคือเขียนอะไรมาเนี่ยอ่านไม่ออกมันเสียฟอร์ม ก็เราก็เลยต้องทำเป็นเนียนว่าเฮ้ย อะไรนะ มีอะไรที่แนะนำบ้างครับเออเมนูแนะนำโอซุซุเมะเมนูคืออะไรครับ เจ้าของร้านบอกว่า กราแตงเครื่องในยะเครื่องในตุ๋น มตสึนิกราตังเดส มตสึนิกราแตง มตสึนิกราแตงกราแตงเครื่องในตุ๋นมันคือเหี้ยอะไรวะ ลุงก็แบบไอสัตว์ เออแต่ว่าจะถามหาเมนูอื่นก็แบบไอ้เหี้ยอ่านเมนูอื่นไม่ออกแล้วจะถามอีกก็เสียฟอร์มแล้วงั้นก็บอกว่า งั้นเอาไอ้มดซึนิกราแตงมาละครับ ก็ปรากฏว่าก็สุดท้ายก็ได้เป็นเมนูนี้มา เออ แล้วลุงมันก็พยายามไปกิน ไปกินเรื่อยๆ ไปคือตอนแรกลุงกินก็ลุงก็แบบเอ้ยมันก็ก็ใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยก็เออก็อร่อยอยู่ แต่ว่ากินหลายๆวันก็เริ่มเบื่อเริ่มเบื่อเริ่มเบื่อนะ คุณไปดูเองแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้มันจบลงยังไงนะ แต่ สตอรี่นั้นก็มาอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ มันก็คือเมนู อันนี้ อันนี้นี่ นี่มดสึนิกราแตง ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะซึ่งมันก็เป็นกราแตงกราแตงเอ่อมักกะโรนีใส่ใส่ไส้วัวครับไส้วัวตุ๋น เออ ใส่ไส้วัวตุ๋นกราแตงไส้วัวตุ๋นเว้ย แล้วส่วนไอ้แก้วน้ำเนี่ยคือในใน สตอรี่นะคือลุงแม่งสั่งขอเบียร์นะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคาเฟ่ที่แบบว่า คาเฟ่ all age คาเฟ่อ่ะฉะนั้นเนี่ย เอ่อไอ้เครื่องดื่มเนี้ยก็เลยมาเป็น ginger ale แทนนะครับก็คือน้ำขิงน้ำขิงอัดลมแทนประมาณนั้นแล้วก็มีเอ่อของแก้เลี่ยนเครื่องไอ้กับแกล้มเป็นเป็นแตงแตงกวาประมาณนี้นะครับ ถามว่ารสชาติเป็นไง อร่อยเว้ย อร่อยอยู่นะ เออคือเอางี้แต่มันอร่อยสำหรับคนที่กิน กินเครื่องในได้ คือมันไม่คาวเว้ยไอ้ไอ้ไส้ไส้วัวตุ๋นที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่คาวเว้ยเออมันสำหรับผมแล้วมันไม่คาวเออแต่ว่า แล้วมันแล้วมันก็คิดว่ามันโอเคสำหรับคนที่กินไส้วัวตุ๋นได้เนี่ย ไอเนี่ยอร่อยเลย เออแล้วคุณแม็ปก็บอกอร่อยด้วยคุณแม็ปที่ไปไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกอร่อยด้วยซึ่งก็แบบเอ้ยโอเคใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเมนูนี้ดีกูดไปเลยกูด แล้วคุณจะเห็นแบบของที่วางอยู่บนไอ้เนี่ยบน บนบนจานคืออะไรรู้ป่ะมันคือไอ้นี่ครับนี่ มันเป็นแผ่นข้าวเกรียบ เขียนว่า wanted มดสึกรายาโร่ก็คือ ประมาณว่าในใน สตอรี่เขาจะพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไปกินทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยร้านมันจำได้แน่นอนเป็นป้าย wanted image ขึ้นมาว่านี่ไอ ไอไอไอคนไอเนี่ยมดสึกราแตงมดสึนิกราแตงยาโร่ก็คือไอไอคนที่สั่งกราแตงไส้วัวเนี่ยแม่งมาอีกแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็ให้เป็นข้าวมีข้าวเกรียบแผ่นเล็กๆวางอยู่บนข้างบนด้วยซึ่งเชี่ยมากนะ นั่นแหละนะประมาณนี้ประมาณนี้ นางโตนางโตทักสีเล็บนี่เรา ผมทาเล็บสีนี้อยู่แล้วผมใช้ทาสีสีเทานะผมผมชอบทาเล็บสีเทาเทาม่วง มันมันแมทช์กับนิ้วเรามากซึ่งก็โอเคดีนะแต่รูปนี้จะเห็นหนังมันลอกนิดหน่อยนะก็ผิวแห้งนั่นแหละนะ อ่ะ โอเคดีนะครับผมสำหรับสองเมนูนี้นะ work work ดี work ดีแล้วก็ในคาเฟ่อ๋อแล้วผมก็สั่งเราก็สั่งอีกอย่างหนึ่งมาก็คือไอ้นี่ครับไอ้ ในเรื่องถ้าใครดู อี พี หนึ่งก็จะเห็นแบบมันมีตุ๊กตาตุ๊กตารูปหนูที่ตัวละครอิซุมิวาโกะเอาไปไหว้เอาไปเอาไปกราบเป็นพระเจ้านะแบบท่านคามิซามะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีเป็นไอ้นี่เป็นไอศกรีมนะไอศกรีมไอหัวหนูเนี่ยไอหัวพระเจ้าเนี่ยเป็นช็อกโกแลตครับแล้วก็ข้างในก็เป็นไอไอไอศกรีมวานิลาสีขาวธรรมดาเลยส่วนเยลลี่ที่อยู่ข้างข้างใต้ก็คือเป็นเยลลี่ไอ้นี่เยลลี่กาแฟอืม แล้วก็ รอบๆก็จะเป็นแบบไอ้นั่นอะข้าวพองอะเออก็ก็โอเคอร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างแพงเราก็เลยสั่งมาได้แค่นี้นะแล้วก็ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะ แล้วตอนที่กินไอ้นี่เสร็จเนี่ยเราก็เลยไปต่อไอ้นี่ไงไอ้รูปไอ้ไอ้ทาโกยากิมิกุอันนั้นอ่ะก็คือไปกินกันต่อตรงนั้นนิดหน่อยจนอิ่มประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อ๋อในคาเฟ่เนี่ยของที่ของของขายเขาก็มีนะคือคือนี่เป็นของขายที่เขาโชว์นะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ก็จะมีเอ่อพวงกุญแจนะพวงกุญแจสติกเกอร์แฟ้มนะแล้วก็มีแก้ว mug cup นะข้างบนมี candy มีอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็น่ารักดีผมซื้อสติกเกอร์กับเอ่อกับแฟ้มมาประมาณนั้นผมกะเอาไอ้สติกเกอร์ผมกะเอามาแปะฝาโน้ตบุ๊กผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยสำหรับคาเฟ่ที่ไปมานะ โอเคดีนะคือปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปพวก anime ที่เป็นแบบคาเฟ่ธีมโปรโมทอะไรพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าบางทีมันเป็นแบบสมมติคาเฟ่แม้แต่คาเฟ่มิกุผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยไปนะเว้ย คือเพราะอย่างคาเฟ่มิกุมันจะเป็นประมาณแบบว่าอะไรนะ เครื่องดื่มบลูโซดาแล้วก็แบบมีแปะป้ายมิกุมาแบบเป็นเป็นของที่ระลึกกลับอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฉยๆคือที่ผมไปของคาเฟ่ city เนี่ย เพราะอะไร เพราะอาหารเมนูของมันอ่ะมันมี story ไง ไอ้ไอ้มีกรอบนั่นแหละมันก็จะมีมี sequence ที่มันแบบเกิดขึ้นสิ่งนี้แม่งเกิดขึ้นในในเรื่องอ่ะ หรือไอ้ไอ้ไอ้กาแตงไส้วัวนั่นน่ะมันก็เป็น sequence หนึ่งของเรื่องอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าไอ้เชี่ยเอ้ยอยากกินว่ะ กูแบบมันอยู่ใน story แล้วเราก็อยากลองกินอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออ happy ที่จะได้ไปลองประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ ก็โอเคโอเคดีโอเคดีเออแล้ววันที่ผมไปเนี่ยนะ ผมไปแบบนี้ด้วยเนี่ยนะ คือด้วยความที่ว่าเราไปธีมของเรื่องนี้ถูกว่าฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าเราจะแทนที่เราจะแต่งตัวแบบแต่งตัวไปเที่ยวปกตินะเราจะยังไงดีผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย ในชุดเสื้อผ้าที่ผมมีอ่ะ นี่มันมีตัวละครหนึ่งวาโกะอิซุมิวาโกะตัวนี้ มันจะเป็นตัวละครแบบแปลกๆเพ้อๆลอยๆหน่อย เราก็เลยแบบไอ้เชี่ยเราก็มีชุดที่แบบว่ามัน มันเป็น มันเข้าธีมพอดีอ่ะเราก็เลยแบบเออ กูก็แต่งตัวเนียน เนียนเนียนเป็น matching เป็นเนียนเป็นวาโกะหน่อยๆอ่ะเอาเงี้ยวันนี้เราก็แต่งตัวเราก็ เราก็เราก็ไปตั้งตั้งใจไปกินนุ้ยเราก็แต่งตัวกูกูแต่งตัวเป็นวาโกะไปกินอ่ะไอ้เหี้ย เออก็ก็ประมาณนี้เราแบบ โอเคดีเอ็น นะเข้าธีมเข้าธีมนะเราก็เลยไปกินด้วยชุดนี้ซะเลยเนี่ยโอเคดีคือวันนี้ เอ่อรอบเนี้ยเราไปเราไปแบบว่าไปแบบจริงจังมาก แล้วอ่า City เนี่ย ผมรอไอ้นี่ไปอีกผมรอไปอีเวนต์ของเกียวอานิอีกนะครับปลายเดือนสิบเดือนตุลาคมนี้มีอีเวนต์ของเกียวอานิที่แบบว่ามี stage พูดคุยเกี่ยวกับทีมสร้างนักพากย์เซยูเบื้องหลังของงาน City the Animation ด้วยซึ่งผมไปแน่นอนผมมีตั๋วแล้วมีตั๋ว stage แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมมีคอนเทนต์มาอีกแน่นอน City the Animation นะเอ่อผมก็กล่าวว่าซีรีส์ตอนมัน on จบแล้วเนี่ยน่าจะเอามาคุยอีกรอบหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับ เราๆนี้เราๆนี้นะ